มีดหมอหลวงพ่อกันวัดเขาแก้วครับทุกคน สวัสดีครับ อิทธิพรมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ วันนี้ก็มีมีดหมอของหลวงพ่อกันวัดเขาแก้วมาให้รับชมกันนะครับ อันนี้ก็เป็นด้ามงา ฝักไม้ ความยาวด้ามตัวฝักจะอยู่ที่เกือบ9 นิ้ว เฉพาะใบเขา5 นิ้วนะครับ ลักษณะจะคล้ายๆกับมีดหมอของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ แต่ก็จะมีจุดที่แตกต่างกันบ้างนะครับ ก็ เชิญรับชมความงดงามของเขาไปพร้อมๆกันได้เลยครับ นี่จะเป็นงาช้างนะครับ ก็เป็นงา สวยมากๆเลยครับ งา อันนี้ งาช้างเขาต้องเรียกว่ากิ่งนะ งากิ่งนี้สวยมาก มีร่องรอยการแตกลายงาสวยงามชัดเจน ตรงนี้จะเป็น นาคนะครับ ส่วนที่เหลือจะเป็นเงิน ที่หุ้มทั้งฝักแล้วก็ <coughs> แหมนะครับ จะเป็นเงิน จะคล้ายๆกับหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ ไม้ก็สวย เดี๋ยวมาชม ด้านในกันครับ ก็จะเป็นลายนาคเกี้ยว เหมือนของหลวงพ่อเดิมมากๆเลยนะครับ แต่ว่าใบมีดเขาเนี่ยจะเป็น เหล็กสีขาวนวลอลาม แล้วก็มีความสว่างเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็จะมีอักขระ ยัน สลักไว้หรือตอกไว้เนี่ยอย่างชัดเจน แล้วก็จะมียันตรงนี้นะครับ ซึ่งเป็นยัน เอกลักษณ์ของ หลวงพ่อกัน สวยงามมากนะครับ ตอนนี้มีแค่เล่มเดียว ใครที่ มีหลวงพ่อเดิมแล้วนะครับ ก็ ถ้าอยากสะสมมีดหมอของหลวงพ่อกัน ตอนนี้อิทธิพรมีดหมอก็ มีอยู่1เล่มนะครับ ถ้าใครอยากทราบราคา อยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมก็แนะนำให้ ไลน์มาหรือโทรมาได้เลยครับ ตรงนี้จะเป็นบริเวณ การเข้ากันนะครับ ตรงกันตรง มวลสารของเขานะครับ หรือเขาจะเรียกว่าคลั่งนั่นเอง ก็มวลสารศักดิ์สิทธิ์นะครับ อัดแน่นๆ สวยงามมาก มีดหมอหลวงพ่อกันวัดเขาแก้วหายากกว่า มีดของหลวงพ่อเดิมหลายเท่าตัวนะครับ เพราะฉะนั้นใครอยากได้ไปสะสมหรือบูชา พกพานะครับ ก็เล่มนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์ เพราะว่าเป็นมีดที่สวยมาก แล้วก็ตอนนี้มีแค่เล่มเดียวนะครับ ยังไงก็ถ้าทุกคนชอบนะครับ ก็ฝากช่วยกัน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กันด้วยนะครับ สัญญาว่าจะ นำมีด ใหม่ๆ มีดสวยๆ มาลงให้รับชมกันเรื่อยๆนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กันด้วยนะครับ ใครมีอะไรที่เป็นคำถามก็สามารถ ถามไว้ได้ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะครับ ถ้ามีเวลาเดี๋ยวจะมาตอบให้ แต่ ถ้าอยากรู้เรื่องราคาหรืออยากทราบเกี่ยวกับรายละเอียดของมีดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมีดเล่มนี้หรือเป็นมีดเล่มอื่นของอิทธิพรมีดหมอก็แนะนำว่าให้โทรมาหรือไลน์มาจะดีที่สุดนะครับ เพราะว่า ถ้าตอบใน YouTube เนี่ยมันจะไม่ส่วนตัวแล้วก็ YouTube เขาจะไม่ค่อยแจ้งเตือนนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ